ก็ตอนนี้ก็เวลา 19 นาฬิกา 48 นาที วันเสาร์ที่ 12 กุมภาพันธ์ 65 ก็มาเว้าเรื่องคนซื่อ คนซื่อกับคนโง่นี่มันคล้ายๆกัน มันอยู่ใกล้ๆกัน ต้องแยกให้มันออกระหว่างซื่อกับโง่ แต่ว่าในสังคมทุกมื้อนี่เขาเห็นคนซื่อนี่เป็นคนโง่เดะ คนซื่อนี่มันเป็นเหยื่อของคนที่แบบขี้โกง เป็นเหยื่อของคนที่แบบฉลาดแกมโกง ฉะนั้นแล้วการที่เราสิซื่อเนาะ ที่จริงความซื่อน่ะก็ดีแล้วล่ะ เราเป็นคนซื่อน่ะก็ดีแล้ว เราเป็นคนซื่อคนจริงใจน่ะก็ดีแล้ว แต่ว่าความซื่อน่ะมันต้องมีความฉลาดในการประคับประคองความซื่อของเรา มันต้องมีความฉลาดน่ะ มันต้องมีไหวพริบปฏิภาณ ต้องทันน่ะ บ่แม่นว่าเอาแต่ว่าเจ้าของซื่อแล้วก็สิไปแลกใจกับไผได้ บางเทื่อซื่อน่ะ มันก็ซื้อใจไผบ่ได้ ความซื่อไปเฮ็ดดีกับคนทุกคนบ่ได้เดะ ความซื่อความดีของเรานี่ไปเฮ็ดดีกับคนที่เขาดีเท่านั้นมันจั่งสิเป็นผล ถ้าเรา ต่อให้เราดีปานใดก็ช่าง ถ้าเราไปทำดีกับคนที่คนบ่ดี เขาก็บ่เห็นคุณค่าของเราดอก มีหนำซ้ำความซื่อของเจ้าของนี่ ความดีของเจ้าของนี่สิเป็นเหยื่อ สิไปตกเป็นเหยื่อของคนที่แบบฉลาดแกมโกง ไปตกเป็นเหยื่อของคนที่บ่ดีอีกต่างหาก แล้วก็คนทุกมื้อนี่เห็นคนที่แบบขี้โกง เห็นเป็นคนเอาเปรียบคนได้ เห็นเป็นคนเอาเปรียบหมู่ได้นี่ เขาว่าเป็นคนฉลาด เขาว่าเป็นคนเก่ง แต่ว่าเห็นคนดี คนซื่อ คนยอมคน เขาเห็นเป็นคนโง่ เขาเห็นเป็นจั่งซั้น จั่งว่าการเลือกคบคนนี่ มันก็สำคัญคือกัน ถ้าเฮาดี เฮาซื่อ เฮาดี เฮาก็เลือกคบคนที่เขาซื่อเขาดีคือเฮา ถ้าคนใดบ่ดี เฮาก็ถอยออกมาเสีย อย่าคบ อย่าคุย อเสวนาจะพาลานัง บัณฑิตานัญจะเสวนา คบคนบ่โดนดอก เดี๋ยวก็ธาตุแท้เขาก็เผยออกมา เดี๋ยวก็ฮู้ คนดีบ่ดีคบกันบ่โดนดอก ฉะนั้นแล้วอะ การเลือกคบคนนี่ก็สำคัญ สำคัญที่สุดเลย ถ้าดีแล้ว ถ้ามีความฉลาดนำนี่ก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าถ้าเราดีแล้วเราซื่อ ซื่อจนเกินไปก็กลายเป็นคนโง่ ซื่อจนเกินไปก็กลายเป็นเหยื่อของคนที่ฉลาดแกมโกง เพราะว่าสังคมทุกมื้อมันอยู่ยาก <coughs> มันอยู่ยาก อาศัยแต่ว่าเจ้าของซื่อแล้วก็สิให้ใจเขาไปน่ะก็ ตกเป็นเหยื่อเขาซื่อๆ <coughs> แต่มันก็ อ่ะ ส่ำนี้ล่ะครับ